ก็ขอกราบสวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาวไทยทุกท่านกันด้วยนะครับ คลิปในวันนี้ก็จะมีกับผมโอ๊ตZT พา เดาเดาเดานะผม <laughs> หยอกนะโอเค ช่องโอ๊ตZT เช่นเคยนะทุกคน โอเค ไอโอ๊ตZT พาเดาก็เอาไว้เป็น เออช่างมันเถอะมัน น่าอายเลยอ่ะ ซึ่งคลิปในวันนี้เราก็จะไม่ได้มาเล่าเรื่องผีอีกเช่นเคยนะทุกคนอ่ะ ล่าสุดเซิร์ฟนี้จะกลายเป็นเซิร์ฟที่แบบเอาไว้เล่าเรื่องหรือเนื้อมาคุยอะไรต่างๆนานาแหละ <laughs> เออ โอเค ซึ่งผมจะบอกมาว่า เออพรุ่งนี้สองลุงหลานนะครับผมEP ที่ 3ใช่ไหมเออใช่ ก็ EP 3นั่นแหละ เราก็จะมีนักแสดงมาเพิ่มนะ เป็นน้องเซฟนะครับผม เออ อันนี้ก็ รอชมได้เลยว่าน้องเซฟจะมา EP ไหน หรือว่ามาทุก EP หรือว่ามาบางคลิปหรือว่ามาในซีรีส์อื่นบ้าง เพราะผมอะวางแผนไว้แล้วนะ ผมวางแผนไว้แล้วว่าผมจะทำซีรีส์ใหม่ แต่สองลุงหลานก็ยังทำอยู่ เออ นั่นแหละ โอเค แต่ว่า ถ้าเกิดว่าผู้ติดตาม ถ้าตอนนี้ผู้ติดตามของผมถึง 500 คน ผมก็จะทำการเปลี่ยน สกินเป็นสกินอื่น เอ้ย ใช้สกินเดิมแต่แค่ว่าเปลี่ยน สีผม นะครับผมมา โอเค ผมก็จะเปลี่ยนเป็นสี สีแบบนี้ นี่ สกินก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะทุกคนอ่ะจะลงดินทำไมเนี่ย นี่ ชุดเดิมแค่เปลี่ยนสีผม ใช่เปลี่ยนสีผม ก่อนอื่นต้องปรับให้เช้า โอเค โอเคก็คลิปนี้ก็คงจะไม่มีอะไรมากนะทุกคนอ่ะก็ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย่ แต่นี่ยังไม่เปลี่ยนสกินนะเออ เป็นไงหล่อเท่ไหมนะ